ถอยไปอีกครับถอยไปอีกครับบางไลฟ์ผม
อันนี้เท่จริงอันนี้เท่จริง
ชอบ
อันนี้เท่จริงหลุดสามรอบอ่ะ
กูโดนพอสไอ้สัส
ประเทศชาติพิชาต้องเจริญมาฟาด
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เจอที่ไหน
เจอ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 ข้างหลังมึงอะไม่ใช่เหรอ
เจอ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 
เจอพอสเขียวอ่ะ
ไหน
เกลียดเลย
จริงๆเราโคตรตึงเราโคตรตึง
แบบถ้าจบเป็นร้อยก็แบบตกเป็นร้อย
หลุดเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ จบร้อยหลุดร้อย เอ้ยลายนี้
สิบคันก็ได้อะสิบคันก็ได้
เหี้ยเวอร์จริง
Many, many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling.